ของผม
พร้อมก่อนแล้วค่อยค่อยเจอกัน
อ๋อ อ๋อ มัน อ๋อ มันยืด
อ๋อมันต้องนี่
มันยืดออกได้เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลุงจะเอาขึ้น
เล็กมันไอ้นี่ไป
ฮะ
เล็กมันจ่อกันไป
บอกว่าจะจับเลย
นี่บอกเขากลางออกอีกนี่เห็นบ่นี่
อ๋อเหรอคะเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่ เอ
กางยังไงอ่ะ
อ
อ๋อ มันมีขาอยู
โอเค่ไหมคะ
ว่าอยู
หนูโอเคไหม่คะ
เออทำหัวไปอย่างนี้แหละอะทำหัวให้มันติด
เออยี่สิบเอ็ดผิดวงระเบียบใช่ นั่นแหละ
อ่ะป๊าดน้องพี่ปอย น้องเพชรขึ้นฝั่งนี้ลูก
โอ้ มันขึ้นก่อนมันต้องอันนี้อีก
ฮะ
ยับขึ้นอันนี้เอาก้ออีกอันหนึ่งก้ออันหนึ่งมันจะไม่ได้เขา
อ๋ออ๋ออ๋อมันก็ปิดนะฮะ
อากว่าหน่อยเนี่ย
เออ
อากว่าหน่อย
โอ
โอ้ย
้
แอนมีงานอีกทียี่แปดค่ะ
คนอื่นป่วยกันนอนในถอดพี่
กดติดตามเพจแอนไว้ด้วยนะคะ
เอามันหลุด
อ๋อ ถ้ามันเนี่ย มันจะ ถ้ามัน เออเออนั่น เอาอีกล็อกหนึ่งอ่ะ อีกล็อกหนึ่ง
มันต้องยกฟังที่ขึ้นยังสูง
ฮะ
เพราะถ้ามันบ่สูง
เออเออโอ้
มันติดอันนี้คือเก่า
แมน
บอกมันต้องจับผีกว่าไง
เออ
โอ้ยคนตาโอ้ยคนตาคนตาดูดิ
หลับตานะคะ นอนแล้วต้องหลับตานะคะ โอเคไหมคะ
เขาให้รับน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
หลับตานะคะ คุณยายจะนอนเลย
เอาพี่เวไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่เวไปไหนเนี่ยมันนี่ไป
อะไรนะ พี่เป็ดเหรอพี่เป็ดลอยไปทาง
หลับตาหลับตาหลับตา
ประตูแล้วอะ
อ่าขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว
ไหนอาร์ตขึ้นได้ไหม
อืมขาขึ้นเลย
อ่าอาร์ตขึ้นมา
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นมาสิโอ้โห
ไหม
ความแข็งแรง
มันนอนได้
ของเหล็ก อาร์ตน้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่แล้วจ้า
ไปไปสีหอดลูกเอาตัวนี้
ห่วย
ไปเจ็ดสิบนั่นเหรอ
ตับตา
อ๋อ
เออหลับ หลับตานะ
หลับตานะ
นาอาหลับไหม
นะตับแล้ว
โอ้ยผมมาสังกะตังเถอะลูก
พี่ไปพี่ไปหลับตายัง
โกนแล้ว
เอาจะลงเหรอ ก็บอกก่อนลูกนิดหนูจะลง
เด็กๆเข้าโรงเรียนหรือยังยังค่ะ ปีหน้านู่นแหละ
ไปไปเขาจะบอกให้นะอาร์ตหลับตาดิ
อาจารย์
เอามาไกวลุงหน่อยเร็ว
ให้หลับตา
เออ
เดี๋ยวก็เห็นค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ดูกันไปทุกวันนะคะ
เรียนแบบ
แป๊บเดียว
จะจับตา
อืม
ตัวผู้ใหญ่นอนมากับคุณอะไรนะคะ อ๋อหลับตาเหรอ
กดเล็ก
อ๋อถ้าพูดง่ายนอนมันแบบมัน
ที่ผ้าให้มันงอ
มันดีเออมัน
เออมัน
ค่ะ
มันหนักมันน้อยหนักมันน้อยเล็กหน่อย
ไก่
อ๋อ กดเหล็กที่ผ้าตรงตรงเนี้ย
ตานะ
ให้ให้มันงอเข้านิดนึงมันจะได้ไม่
ตานะ
นะ
ใช่ไหมมันมันมันเป็นเหล็กไหม
เป็นเหล็กนั่นแหละ มันน่าจะปรับได้อยู่ใช่ไหมคะถ้าใช่ดูซิ
ปรับอย่างนี้ไง
ปรับให้มันงอเข้าไหม
มันปรับอันนี้ได้ปะ
ดัดดัดให้มันงอเข้าไหม
เออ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 แม่นอยู่
แม่นบอ
เออ
กอยเป
ได้เข่าเออ
เด็กเขา
เออ เออ ได้เข่า
มันถือค้างมันมองเขาวางขา
คือ
เหมือนเหมือนกับทางปิ้นหรือว่าทางงอก
บอถึงแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยว
เออ เหรอ
มันตกอีกแล้วเอ้ย
มันถูกแล้ว โอโยกเยก
ขอบคุณมากค่ะ
น้ำท่วม
ตกอีกแล้ว
แก้ว
ขึ้นไปนั่งคุยว่าถึงไง
หนูก็นอนกลางๆสิ
กระต่ายลอยคอ
ก็นอนกลางๆสิ
มา
หอมแก้มก่อนนอนแล้วห็อมมาหอมแก้ม
น้ำก มา
ว้าโอเค
ก่อนนอน
อะไรวะโยกเยกวะไม่
โอเค
อ่านไม่
โอเค
เออมัน
ไปไกล
ควายเหรอ
เอากว้างไกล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 
วายวายวาย
รู้ผู้ใหญ่กับนอนได้
ไกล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 
นะ
ผู้ใหญ่กับนอนได้
พี่วีบ้านนะเนี่ย
เอ้า มันน่าจะไปหมอลำได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปได้แล้วเนาะ
เออเพราะว่ามันเก็บแล้วก็ขึ้นรถไปเลย
อีอี
ย้ำนั่นก็แม่ก็เอาเล็กออกเอาเปออกก็ขึ้นรถได้
แสดงว่าไปกรุงเทพต้องเอานี้ไปด้วยเหรอ
แมน
หมอมันพับมันก็เหลียสำขามันนี่นะ
อืมอืมไม่ได้ใหญ่
แต่ว่าแกส้นกันมืออื่นนี่ก็จะกี่ยั่งบ่ยั่งลูกหลาน